สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็มายิงปลาบกกันอีกแล้วนะครับแล้วเราจะมาลุ้นกันว่า เราจะได้ปลาสักกี่ตัวนะผมแต่ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะผมแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแล้วก็อาจจะได้แบบจำๆมานะผมโอเคเดี๋ยวมาเจอกันนะผมบ๊ายบายได้มาแล้วครับผม
เปิดมาได้เลยครับ
ปลาอะไรปลาช่อน
ปลาช่อน
เอาว่ะ ใช้ปืนบกนะครับ
วันนี้ปืนบก
วันนี้นะผมปืนบกนะฮะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะได้ตัวต่อไปหรือเปล่า
ได้สองตัวแล้ว
<laughs> ได้ปะ นะเขียวๆวะ
เกี่ยว ตัวเบลอเลย
ใช่เหรอ ครับเมื่อกี้ปลาตัวเบลเลอร์เลยครับ จอดรถกระทันหันเลยนะเดี๋ยวต้องเฝ้านะครับเฝ้าดูว่าขึ้นไหม ครับเหมือนเจอเป้าหมาย ก็ต้องใช้เวลานะครับ
โตแล้ว
ได้ด้วย โอ้โหได้มาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหตัวใหญ่
ต้นโลครับ
เฮ้ย ถึงได้ปะ นะครับ
ตัวโลครับ
ถึงก็ต้องวางอาวุธนะ แต่ค่อยๆดึงช้าๆนะครับ โอ้โห ของจริง ดูครับ
ใหญ่ปะ
อันนี้ตัวนี้ใหญ่ช่อน เบลเลอร์เลย
แล้วก็บอกแล้วตัวใหญ่
เราได้ไปแล้วครับ ปลาช่อนนะฮะตัวใหญ่มาก
ส่งให้อาร์มดู
คุ้มๆเลย นะครับตัวที่เท่าไหร่นะ
สาม
ตัวที่3นะครับ เอาไปใส่ลังนะครับ เก็บรักษาไว้ให้ดี <laughs> ทรัพยากรทั้งหลาย ที่เราได้มา เจอปลาอย่างใหญ่เลยฮะ
ตัวใหญ่กว่านี้อีก
ที่เจอตัวใหญ่กว่า
เป็นโล
ไอตัวเมื่อกี้อีกครับผมเมื่อกี้นี้น่าจะอยู่แถวนี้แหละอาจจะลงไปลึกนะ เดี๋ยวรอขึ้นมานะให้เพื่อนเราเฝ้าต่อไป ตอนนี้เราก็เฝ้าปลา บนสะพานนะครับ อาจจะมีหมายดีๆปลาดีๆให้เราเห็นนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้เก็บเปล่านะตรงนี้ ก็อาจจะอยู่ริมถนนนะครับเสียงรถอะไรจะดังหน่อยนะจะมีปลาเสือด้วย
นู่นปลานินอยู่นู่น
เห็นปะ
นู่นปลานินนะ
ไหนส่องถึงปะ ส่องไม่ได้นะ มีปลาหลาดเยอะมากครับผม เฮ้ยเอาแล้ว
นะ
สาวกลับเลยครับ พลาดนะผม แต่ที่เห็นอยู่ปลานิลเยอะนะฮะ
มีปลานินด้วย
ปลานิลเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องหาต่อไปนะ
เดี๋ยวเราลองเฝ้าถึงกันหน่อย
เดี๋ยวต้องเฝ้านะครับผมตอนนี้ก็ แดดดีนะไม่มีแดด ร่มๆหน่อย เอาเด็กเปิดมา
รอแล้วครับรอแล้วครับ
ได้แล้วครับผม แม่ ได้บนสะพานนะครับเดี๋ยวจะดังนิดนึงนะ แต่ได้มันแล้ว
เนี่ยสายเป็นไง
โอ้ย ไซโลมะเนี่ยถึงปะ
เกือบ
ไม่ถึงเกือบโลครับ
เป็นไงโดนแล้วครับบอกแล้วมีปลา
โอ้โหได้ปลาครับผม
อุ้ยอย่าลงนะ
อย่างแน่น
ครับตัวใหญ่ครับ
สุดจริงสุดจริง
ถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้ว เอ้ ได้มาแล้ว เราต้องเฝ้าต่อนะครับผมน่าจะมีเป็นกลุ่มนะ ได้มาแล้วครับผม โอ้โห หยิบกล้องกันมาไม่ทันเลยนะผม <laughs>
อะไรวะเนี่ย
ปลาช่อนนะแต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหานะผมอาจจะติด อะไรทักอย่างนะครับผม <laughs> ถึงก็ต้องลงไปกู้เลย ค่อยๆดึงไอ้ลูกดอกขาดปลาหลุดเลยเนี่ย ใช่ปะ
ไม้อ่ะหาไม้หน่อยได้ข้าว
เนี่ยไม้แข็งๆนั่นไงแข็งปะ
หา ไม่แข็งหาไม้เลยพี่
เดี๋ยวเราไปหาไม้ตะคู่นะ เราจำใจต้องลงนะครับ เพราะว่าไม้ไม่มีนะผม เราจะดึงก็ไม่ได้นะผมเพราะเราจะเสียทั้งลูกดอกทั้งปลาโอ้โหแต่น้ำลึกอยู่เนี่ย
ไม่มีซอยเปล่า
ฮะ
เอาสิ
เอามือล้วงได้ปะ ค่อยๆจับสายแล้วก็ล้วงไป
ตัวกูเลย ถ้าไม่ลงก็
ต้องใช้หลายพิธีครับผม น้ำก็ลึกมากนะผม
มีไม้ทุกอย่างเลย
ลึกจริงน่าจะยิงไปโดนตอ ได้มานะผมน่าติดอะไรอ่ะ เอา จมจนได้อะ <laughs> จะไปล้าง ต้องไปหาน้ำล้างตัวป่ะเนี่ย
เอาเลย กว่าจะได้ตัว
กว่าจะได้มา เปียกเลย <laughs> ใส่เกงกลางถนนกันเลยนะ <laughs> นี่นะผมต้องสุดจริงๆถ้าไม่สุดก็จะไม่ได้นะผม ยังต้องยืนเฝ้าปลานิดนึงนะผมรู้สึกว่าตรงนี้จะมีปลานะเฮ้ยเอาแล้วไง
เหี้ย
ลั่นแล้วไง แต่พลาดนะผม
เหี้ย
ปลานิลปลานิล เอาวะ เหมือนได้ครับผม แต่ติดอะไรไม่รู้นะ เฮ้ยถือว่าตัวใช้ได้อยู่ครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ได้เยอะๆก็กินอร่อยครับ <laughs> ขึ้นได้ปะนะ ได้มาแล้วแจ่มๆเลย
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก ก็ได้เยอะอยู่ ก็คลิปยิงปลานะผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่าเราเดินทางมาเกือบทั้งวันนะผมก็ มันไกลมากๆครับผมก็เลยคิดว่าเราได้มาเยอะพอสมควรนะผมก็อย่าคลิปนี้นะฮะขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะผม ก็อยากจะไปหาอะไรกินนะผมแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายนะ